สนใจกันต่อนะคะ ไปที่เรื่องดีๆจาก กัลฟ์ นะคะ ที่เตรียมพร้อมส่งความสุขท้ายปีผ่านโครงการที่ชื่อว่า กัลฟ์ Sparks Smiles ปี สาม โดยจับมือกับคณะทันตะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ รักษาฟันให้กับประชาชนฟรี แล้วก็ Walk in พร้อมกันวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ บริษัท กัลฟ์ Energy Development จำกัดมหาชนหรือ กัลฟ์ ได้ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ กัลฟ์ Sparks Smiles มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชนปีที่ สาม โดยได้ดำเนินโครงการมาถึงหน่วยที่ สี่ หน่วยสุดท้ายของปีค่ะ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ณ คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งจากการที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีของโครงการ ทำให้ความพิเศษของการออกหน่วยในครั้งนี้ คือการเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยมากขึ้น สามารถรองรับผู้ป่วยในปริมาณมากขึ้นถึงวันละ หนึ่งพันห้าสิบ คน โดยจะเป็นผู้ใหญ่ เก้าร้อย คนและเด็กอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ผู้ที่สนใจสามารถ walk in มาลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา เจ็ด นาฬิกานะคะ โดยจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวโปรดแจ้งชื่อ ยาหรือนำยามาด้วยนะคะโครงการ กัลฟ์ Sparks Smiles มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชน เป็นโครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อบริการตรวจฟันเบื้องต้นให้กับประชาชนฟรี ทั้งอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน เคลือบฟลูออไรด์ เอ็กซเรย์ และผ่าฟันคุดนะคะ พร้อมทั้งมีการให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพฟัน โดยจะมีการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ห่างไกล จากศูนย์บริการสาธารณสุข หรือยากต่อการเข้าถึงการรักษาทางทันตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนไทยในสังคม ให้ได้รับการรักษาจากทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพ โดยในปีนี้ได้ต่อยอดโครงการในการขยายความสามารถในการออกหน่วยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มวันในการออกหน่วย การไปออกหน่วยในต่างจังหวัดครั้งแรก ซึ่งปีนี้ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน เคสโดยวัตถุประสงค์หลักของโครงการอีกข้อหนึ่งคือสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพช่องปากให้กับคนในสังคม เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการลดปัญหาด้านสุขภาพช่องปากของคนไทย ช่วยให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีและยั่งยืน
ถึง